ปู่ว่าจังได๋ ไปหยัง
หาเต็นท์
หาเต็นท์ เต็นท์ไปไส
กางไว้กับตูนนึงว่านั่น วันกางที่นี่
หาเต็นท์บ่พ้อซั่นบ่ เต็นท์เสียหรือเจ้าของหาบ่พ้อ
ของหาบ่พ้อ กางไว้แล้ว
โอ้ ย่างกลับไปกลับมานี่ยังหาเต็นท์นั่นบ่เลย
หาเต็นท์นี่
โอ้ย อีปู่ข่อยเอ้ย ซื่อหยังปู่อันหมู่กันเนี่ย
ฮะ ว่าหยังคนอุดรวะ
คนอุดร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิประกาศหาก่อน เดี๋ยวจะฟ้าวไป
นี่มันวางกางไว้ซื่อนี่
กางไว้ซื่อนี่ เดี๋ยวหาบ่พ้อ เดี๋ยวจะฟ้าวไปกันยังวะ
เจ้าใหญ่เลยวะ
ไผสิใหญ่จัง
บอกว่า
ฮัลโหล ครับ ขออนุญาตพระคุณเจ้านะครับ หลวงปู่ที่มาจากอุดรนะครับ ที่กางเต็นท์ ปู่ชื่อหยัง หลวงปู่ศรีนะครับ ที่อยู่กับหลวงปู่ที่มาจากอุดรนะครับ ไม่ทราบว่าเต็นท์อยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ปู่หาเต็นท์ไม่เจอนะครับ ออกมารับท่านหน่อยนะครับ หลวงปู่นะครับ ที่มาจากอุดร ที่มากับปู่ศรีนะครับ ไม่รู้ว่าเต็นท์อยู่ตรงไหน ตอนนี้ปู่หาเต็นท์ไม่เจอนะครับ กางไว้ซื่อนี่ มันสิย่างไปไสนอปู่บัดนี้เต็นท์มัน
มันหลงไงวะ
ตัวนั้นบ่คู่กันน่ะ บ่แม่นบ่นั่น
ฮะ
นั่น
เนี่ย
ปู่หยังล่ะ ปู่ซื่ออุดรน่ะ ปู่หยัง ฮะ มันก็หลายได๋ อุดรมาหลายคนแต่มันคนเดียว ย่างอยู่นี่ กลับไปกลับมาอยู่ ขออนุญาตนะครับพระคุณเจ้า หลวงปู่ที่มาจากอุดรนะครับ ที่กางเต็นท์นอนกับปู่ศรีนะครับ ไม่ทราบว่าเต็นท์ท่านอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้เดินหาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ หาเต็นท์ไม่เจอ มันเป็นเต็นท์ได้ไหนปู่ เต็นท์ไตรกมลนี่บ่ อ๋อ อีปู่ข่อยเอ้ยปะนะ ฮู้จักอยู่บ่ ปู่อันกางอยู่หม่องอาคารอยู่บ่ หรือกลางแจ้ง ริมๆ จังซี่บ่ มันสิย่างไปทางในพุ้นบ่ มีใต้ศาลาบ่ ข้างศาลาบ่ โอ้ย มันก็หลายอันละปู่เอ้ย พระ 700 ปานนั้น ครับ หลวงปู่ที่มาจากอุดรนะครับ ไม่ทราบว่าหลับหรือยัง มารับปู่ศรีด้วยนะครับ บอกอยู่พ่อข่อยไป สินอนบ่บัดนี้ ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่จนเมื่อยแล้ว มันเป็นแนวไหน มันเป็นแนวนั้นบ่นั่น ปู่ไปหันบ่นั่นน่ะ มันมีอันอาคารเรียนจังซั่นอยู่บ่ มันนี่เบิ่ง